สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้องทุกทุกท่านครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายครับผม ช่องน้อยๆ อจอแอแจะ หากินเมาะๆ แมะๆ ล่ะครับผม แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปทางใดดอกครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็ วงเว้นนี่ลม แต่ว่าตอนนี้เงียบไปแล้ว คิดว่าแม่นลมหนาวสิมา ทำท่าลมอยู่สองมื้อ มื้อที่สองนี่ยังพอฮอดค่ำนี่เงียบครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ชายกะสิพามามัดโครงปีกว่าววงเดือน ว่าววงเดือนของพ่อใหญ่ชายครับผม นี่ขนาดกะเมตร 60 ครับพี่น้องผม พ่อใหญ่ชายบ่ได้เอาตลับเมตรมา <laughs> บ่ได้ใส่ตลับเมตรครับผม มีแต่กาเอาโลด พ่อใหญ่ชายบ่มักตัวเลข บ่ได้คำนวณ <laughs> บ่มักคำนวณ บ่มักตัวเลข ขนาดเลขยังซื้อเลขซื้อบ่ถืกอยู่ <laughs> คนบ่มักตัวเลขครับผม มีแต่กาเอาโลดพี่น้อง ดั้งหรือว่าไม้หน้าเอิกนี่ก็เป็นไม้ไผ่น้อยเบิดลำแก่ๆ ล่ะครับผม นี่ไม้ไผ่แห้ง พ่อใหญ่ชายไปหาคัดมา นี่แหละครับ ส่วนโครงปีก เอ้า ยุงก็หลาย กินแน่กินแน่อยู่ ส่วนปีกนี่ก็เหลาไว้เบิดละพี่น้อง นี่ ปีกสี่ปีก ว่าววงเดือนมีปีกสี่ปีก <laughs> ปีกบนปีกล่าง สัดส่วนบาดนี้พ่อใหญ่ชายสิบอกสัดส่วนพี่น้องครับผม จะบอกสัดส่วนให้ละเอียด ละเอียดแน่บ่ละเอียดแน่ก็เบิ่งเอาโลดพี่น้อง ถ้าเบิ่งอันจนจบคลิปนี่เฮ็ดนะ เฮ็ดเป็นได้ เฮ็ดนำได้เลย ขึ้น รับรองว่าขึ้น ถ้าเฮ็ดดีเด้ เฮ็ดบ่ดีเหลาปีกบ่เป็นก็บ่ขึ้น แม่นถืกส่วนปานใดก็ตาม <laughs> นี่ครับผม ปีกมันนี่ แต่ละปีกนี่เฮาก็สิมาแบ่งครึ่ง นี่ครับ มาแบ่งครึ่ง ครึ่งๆ พอดี ให้ครึ่งพอดีเลยครับพี่น้อง เบิดทุกปีกแล้วครับผม สี่ปีกนี่ส่ำกัน บัดที่นี่ ความยาวของปีกกับไม้หน้าเอิกนี่ส่ำกันเด้พี่น้อง นี่ ความยาวของปีกกับไม้หน้าเอิกหรือว่าไม้ดั้งมันนี่ส่ำกันครับผม สำคัญดั้งมันนี่ต้องแข็ง ต้องแข็งแรง บ่อ่อน ถ้าว่าวนี่ ถ้าอ่อนนี่สิกลายเป็นว่าวแอวอ่อน เวลาขึ้นไปนอกแนกนอกแนกนอกแนก บัดนี้ก็เสียศูนย์เสียหลัก หัวสะกิดตุ่มลงมา บ่ขึ้น ต้องแข็งแข็ง แข็งแรงทนทานครับผม ไม้แก่ๆ ครับ เฮาก็มาแบ่งส่วนพี่น้องนี่ แบ่งส่วนเด้อ เดี๋ยวผมสิบอก อันนี้ จากนี่มาหานี่ เอิ้นว่าส่วนหัว นี่หนึ่งส่วน พ่อใหญ่ชายก็ได้บักไว้แล้วล่ะ บาดนี้ อันนี้ช่วงปีกบน มาหาปีกล่าง นี่ก็ส่วนหนึ่ง ซ้ำๆกันครับผม บาดนี้จากปีกล่าง มาหาเกิ่งสุดท้าย เกิ่งตัวล่าง นี่ช่วงนี้ซ้ำกันครับผม บาดนี้ส่วนตัวเกิ่งเด้อครับเด้อ ตัวเกิ่งหรือว่าตัววงเดือนมันนี่ เฮาสิเอาปันส่ำใดก็ได้ แล้วแต่มัก มักน้อยก็เอาน้อย มักใหญ่ก็เอาใหญ่ พ่อใหญ่ชายมักส่ำนี้ครับผม ตัวนี้บ่จำกัด บ่จำกัด บ่จำกัด บัดทีนี้ ส่วนหัวเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับผม เว้าไปหลายเดี๋ยวพี่น้องก็สิงง ผู้เว้าก็งงคือกัน <laughs> มาบาดนี้มามัดเลยพี่น้อง อุปกรณ์ก็มี อุปกรณ์ก็มีเชือกนี่แหละครับผม ใส่เชือกนี่ละมามัดมากาเอา <laughs> บ่มีตลับเมตรอีหยังดอก บ่มักตัวเลข คนบ่มักตัวเลข ถ้าตัวเลข ถ้าเว้านำตัวเลขนี่บ่มึนตึ๊บ <laughs> ขนาดซื้อเลขก็ยังไม่ถูกเลย <laughs> คนบ่มักตัวเลข ลมหนาวก็สิมาพี่น้อง ลมหนาวมาแล้ว มาแล้ว แต่ว่าหลบไปแล้ว หลบไปไสบุนี่ นำหายังทันได้เห็นอยู่เว้นนี่ก็ได้ ทำท่ามา มาเสียจ่อย ไปแล่นบ่าวว่าซั่นก็ หัวขิดทวนลงกลางเห็นน่ะ <laughs> ลมบ่มี <laughs> ใครอยู่ลงกลางป่าเขาเจ้าของ <laughs> ถ้ากลางป่าเขาผู้อื่นน่ะเว้น 500 <laughs> ทีแรกเขาก็ไล่เชือกก่อน นี่ครับ เว้น 500 เว้น 500 ผมพ่อใหญ่ชายบ่ได้ดิ คลิปพ่อใหญ่ชาย คลิปเบิ่งเพื่อความบันเทิงครับผม บ่ต้องไปคิดอีหยังมากมาย ดูไปเรื่อยๆ เพื่อความบันเทิง มีสาระมั่ง ไม่มีสาระมั่ง ส่วนใหญ่สิไร้สาระอะไร <laughs> ไร้สาระ ไร้สาระ <laughs> พี่น้องกินข้าวแลงแล้วไปเนาะ ตอนนี้ฮอดกะทุ่ม ทุ่มกว่าๆ หน่อยหนึ่ง พ่อใหญ่ชายยังบ่ทันได้กินดอก มื้อนี้แม่แป้งก็บ่อยู่ ไปในบ้าน ยังทันได้มาอยู่ ไปธุระเพิ่น ไปธุระเพิ่นทั้งม่วง 30 พุ้นล่ะครับผม ไปตั้งแต่เช้ายังทันได้มาอยู่ เดี๋ยวคาดว่าจักหน่อยก็สิมาดอก พ่อใหญ่ชายก็หุงข้าวไว้ถ่าลาว หาลาวมาเด้อ โอ้ย ยุงก็กินหลาย กินแน่กินแน่อยู่ โอ้ ยากันยุง โอ้ย หมาก็ได้เนาะ บ่จุดบ่ได้พี่น้อง ยุงหลายอยู่กลางท่ง นี่แหละครับผม อยู่กลางท่ง บ้านพ่อใหญ่ชายก็อยู่กลางท่งนี่แหละ มื้อนี้ก็มาพาพี่พาน้องมามัดว่าวอยู่หน้าบ้าน จุดยาไว้นำก่อน ผู้ลางคนเพิ่นก็แพ้ยาเด้ ถือกินบ่ได้ พ่อใหญ่ชายก็บ่มักกินมันคือกันแหละ แต่ว่ามันก็จำเป็น บ่จุดก็บ่ได้ เพราะว่ายุงหลาย ทีแรกเฮาก็คัดเอาปีก ปีกสี่ปีก เฮาต้องคัดเบิ่งเด้พี่น้อง นี่ เฮาต้องคัดเบิ่งเอาปีก ปีกใหญ่ๆ ที่คิดว่าดีที่สุดนั่นละ มาเฮ็ดเป็นปีกแม่มันครับผม ทำเป็นปีกแม่ นี่ได้สองปีก เวลามัดนี่ สิสลับทางกันเด้อพี่น้อง สมมุติว่าทางนี้เป็นท่อนกกเนาะครับ ทางนี้กก อันนั้นปลาย ปลายไม้ ปลายไม้บาดนี้ เฮาบ่ได้เอามาอยู่ทางเดียวกันเด้ ท่อนกกมัน กกกับปลายต้องไขว้กันครับผม นี่จังซี่ นี่ อันนี้กกปลาย กกปลาย ให้มันอยู่จั่งซี้ มันจั่งสิสมดุลกัน พร้อมแล้วก็มามัดกันเลยครับผม เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อ อย่าเบื่อ อย่าเบื่อพ่อใหญ่ชายเด้อครับเด้อ อยู่เป็นกำลังใจกันโดนๆ บอกพ่อใหญ่ชายบ่ได้ดอก ลาวคนจังซี่ล่ะ คนง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากมาย ขนาดเฮ็ดว่าวก็ยังเฮ็ดง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากมาย บ่ต้องมีโตเลข โตเลขปวดหัว <laughs> นี่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องผม หลังจากเฮามัดปีกแม่มันเรียบร้อยนะครับ นี่ มัดปีกแม่มันเรียบร้อยแล้ว บาดนี้เฮาก็มามัดเกิ่ง มัดเกิ่งเลยพี่น้อง มัดไปโลด เดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลังครับผม เกิ่งนี่เฮาก็เลือกเอา ตอนเหลานี่ ตอนเฮ็ดนี่ เฮ็ดแข็งแรงเติบเด้พี่น้อง ปีกมันต้องแข็ง แข็งเกือบส่ำกันแล้วกับปีกแม่มัน ปีกหลักมัน บ่แข็งบ่ได้ เวลาลงกระแทกลงนี่ หางเทื่อมันก็เอาทั้งเกิ่งมันลง เกิ่งเคยหักหลายเทื่อเด้ บ่าวพ่อใหญ่ชาย ลงผิดจังหวะเอาเกิ่งลงกระแทก ถ้าเอาส่วนหัวลงกระแทกบ่เป็นหยัง เพราะว่าหัวมันแข็งแรง หัวใหญ่ โอ้ ยุง คลื่นรบกวน คลื่นรบกวน พ่อใหญ่ชายก็ทันได้กินข้าวแลงดอกพี่น้อง ถ่าแม่แป้งอยู่ หุงแต่ข้าวไว้ถ่าลาว หาลาวมามันเดิก อีกอย่างพ่อใหญ่ชายกินข้าวง่ายหรือว่าข้าวสวยล่ะ แล้วแต่บางพื้นที่เพิ่นสิเอิ้นเนาะครับเนาะ ข้าวช่วงประมาณเที่ยงไปนั่น บ้านพ่อใหญ่ชายเอิ้นข้าวง่าย กินข้าวง่าย บ่าย 2 บ่าย 3 กว่าๆ กินข้าวไปหลายบาดนี่ก็เลยยังบ่ทันหิว ก็เลยมานั่งมัดบ่าวซะก่อน <laughs> เฮ็ดบ่าวแล้วจั่งสิไปกิน กินอิ่มแล้วก็เข้าไปนอน ตอบคอมเมนต์พี่น้อง <laughs> ไปนอนตอบคอมเมนต์ ตอบไปตอบมา ตาเวิบเสิบเสิบลง <laughs> บ่ทันโดน เรียบร้อยโรงเรียนพ่อใหญ่ชาย <laughs> หลับโกนคอกคอก ถ้าบ่นอนตอบคอมเมนต์มันเป็นจั่งใดบุพี่น้อง มันพิมพ์บ่ถนัด นั่งตอบอยู่นี่ หางเทื่อมือก็พิมพ์ตัวหนึ่งก็ไปถืกตัวหนึ่ง ถ้าบ่ได้ตรวจสอบหางเทื่อส่งไปโลดนี่ก็อ้าวละบาดนี่ ความหมายผิดเพี้ยนไปแล้ว <laughs> บางเทื่อพ่อใหญ่ชายก็ส่งผิดอยู่เด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำ <laughs> พิมพ์ความหนึ่งไปความหนึ่ง <laughs> เนี่ยแป้นโทรศัพท์มันก็บ่คือแป้นอัน แป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์เนาะครับ <laughs> แป้นโทรศัพท์มันอันน้อยๆ นึง มือพลาดไปพิมพ์ตัวหนึ่ง มือพลาดไปโดนอีกตัวหนึ่ง ความหมายมันก็เปลี่ยน <laughs> อ้าว มัดเกิ้งเรียบร้อย ปีกกับเกิ้งมัดเรียบร้อยแล้วครับผม บาดนี้ต้องสิมามัดจองใส่กันบาดนี้ ทีนี้เราจะมามัดจองใส่กัน วิศวกาคือเก่าละเรา วิศวกามาเอง ตอนเหลานี่พี่น้อง เหลาปีก เหลาใจเย็นๆ เด้อ เหลามนๆ งามๆ เหลาปีกให้มันส่ำกัน ให้มันเสมอ อันนี้เป็นเคล็ดลับของมัน เหลาให้ส่ำกันเบิดสู่ปีก เบิดทั้งสองทาง เพราะว่าถ้าเหลาส่ำกันแล้วเวลาขึ้นนี่ บ่าวมันสิขึ้นงาม มันสิบ่เอียง บัดนี้ถ้าเฮาเหลาปีกบ่ซ้ำกัน อิหยังสิเกิดขึ้น เหลาปีกบ่ซ้ำกัน เอาแล้วบาดนี้ เอิ้นบ่คืน เอียงเทแลเทแลเทแลไปทางเดียว พ่อใหญ่ชายเคยเจอปัญหานี่ประจำ แต่ว่าก็พยายามแก้ไขอยู่ พยายามเหลาปีกให้มันซ้ำกัน เอียงแทแลแทแลไปข้างเดียว เอิ้นจั่งใดก็บ่คืน ยุง เอิ้นมาก็บ่มา ไปอ่อนหลอด บ่าวเอียงมันก็ขึ้นอยู่กับสองสาเหตุนะพี่น้อง ถ้าบ่นับเกี่ยวกับปัญหาไม้หน้าเอิกมันนำเนาะ ถ้าเกี่ยวกับปีกมันนี่มันสิมีอยู่สองสาเหตุ สาเหตุหนึ่งคือ เหลาปีกอ่อนแข็งบ่ซ้ำกัน สอง มัดปีกบ่ซ้ำกัน สาม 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 สามก็คือว่าเวลาเฮาติด เวลาเฮาติด ตึงทางหนึ่ง ตึงทางหนึ่งย่าน ตึงย่านบ่ซ้ำกันแต่ละทาง เฮ็ดให้พื้นที่รับลมหรือว่าผงลมมันบ่ซ้ำกัน ทั้งมันรับลมหลาย มันก็อุ้มลมไว้หลาย มันก็หนักก็ตึง มันก็เฮ็ดให้บ่าวเอียงไปทางมันตึง เพราะฉะนั้นเวลาติดเฮาต้องพยายามรีดกระดาษดีๆ มันเรียบ คลิปอาจสิยาวไปแน่พี่น้องก็ทนเบิ่งเอาเด้อ อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวเบื่อพ่อใหญ่ชาย เบิ่งแล้วสิว่า ไปเฮ็ดนำเบิ่งเพิ่นสิว่า โอ้ แม่นความลาวสิว่าเด้ ไฟจูดผมมันออกนำ นี่ครับพี่น้องผม มัดแล้ว มัดปีกเข้าหากันแล้ว นี่ครับ ก็สิได้รูปทรงนี้พี่น้อง เป็นจั่งใดครับ งามบ่ บาดนี้เฮาก็มามัดเกิ่งเลยครับผม บาดนี้เฮาสิมาเฮ็ดจองเกิ่งครับพี่น้อง จองเกิ่งจากเกิ่งนี่ขึ้นไปหาปีกล่างนี่ครับผม ขึ้นไปหาปีกมัน นี่ครับ ความยาวของอันเชือกจองเกิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ความยาวของเชือกจองเกิ่ง ต้องยาวส่ำกันกับช่วงปีกล่าง ปีกแม่นี่ ปีกล่างนี่ลงมาหาปีกเกิ่งบน นี่ ตัวนี้ต้องยาวส่ำกันกับอันตัวจองเกิ่ง เชือกจองเกิ่งต้องยาวส่ำกันกับตัวนี้ครับผม อย่าให้พลาด เดี๋ยวพ่อใหญ่ชายสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง วิศวกาคือเก่าล่ะเรา <laughs> กาลูกเดียว นี่แป้งก็ยังทันได้มาอยู่ ยายเราบ่มีแฮง แม่เฒ่าพ่อใหญ่ชายล่ะครับผม เพิ่นบ่มีแฮง เป็นไข้หวัด อากาศเปลี่ยนแปลง ผู้เฒ่าร่างกายอ่อนแอก็เลยได้นอนโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นพี่น้องลูกหลาน ทุกทุกท่านนะครับผม ทุกๆคน พยายามระมัดระวังสุขภาพเด้อครับเด้อ ไอติมอย่ากินคักหลาย ไอติมน่ะ น้ำเย็นน่ะ กินเข้าไปคักๆเลย I love you ไอคอกแคกคอกแคก <laughs> ร่างกายปรับสภาพบ่ทัน กลายเป็นไข้เป็นหนาว นี่ครับพี่น้องผม ข้าแต่ว่า บัดนี้เฮาก็มาวัด เฮามาวัดอันช่วงนี่ครับผม เพื่อเฮาสิเอาเชือกจองเกิ่ง ใส่เชือกจองเกิ่งมัด ว่าสิเอาเชือกจองเกิ่งยาวส่ำใด เฮาวัดส่ำนี้นะครับผม วัดช่วงนี้ครับ วัดเสร็จเรียบร้อย ตัด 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 นี่แหละครับ ตลับเมตรพ่อใหญ่ชาย ไม่ต้องอะไรมากมาย นั่น เรียบร้อย ใส่ตัวนี้วัด <laughs> นี่ครับพี่น้องผม สอดเชือกจองเกิ่งเข้ามาในนี่ สอดเข้ามาในข้างใน ชึบ ออกคนแม่ละคนก็ได้ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา บัดนั้นก็วัดนำ วัดเชือกนำ วัดว่ามันได้ความยาวส่ำเฮาต้องการบ่ นี่ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ได้แล้วบัดเฮาก็มัดเลยบาดนี้ มัดใส่กันกับนี่ล่ะ เชือกที่เฮามัดปีกใส่กันนี่ เส้น อ้าว ครั้งหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ย่างครั้งนี้พี่น้องบัด นี่เฮาก็ โอ้ย หมาก็มานอนให้กำลังใจ วัดตามระเบียบ บ่ได้ก็ยับลง ยับลง ยับลง โอเค เรียบร้อย ได้แล้ว เฮาก็มัดไว้บัด นั่นครับพี่น้องผม นี่ครับบัดนี้เขาก็มามัดเกิ่งล่างเลยพี่น้อง มัดเกิ่งล่างทาบใส่กับเกิ่งบน เชือกมัดเขาเกิ่งล่างก่อน ชึบเอาเชือกน้อยๆเด้อพี่น้องยาวใหญ่เด้ ใหญ่แล้วมันดูน่าเกลียด พี่น้อง พอเฮาอันนี้มัดแล้วเนาะเฮาก็มาทาบใส่เกิ่งปีกเกิ่งบนครับผม แล้วก็มัดเลยครับ มัดเลย หาตำแหน่งที่มันเหมาะๆที่มันถนัดนั่นล่ะ มัดโหลดครับผม มัดเกี่ยวเข้าไป นี่ครับ ความเหลื่อม มันเหลื่อมกันอยู่ดิถ้าบ่เหลื่อมมันบ่เป็นเกิ่งมันบ่เป็นเดือน เครื่องเสียวครับผม ที่แรกเขาก็อย่าฟ้าวล็อก เอาแต่พ่ออยู่ซะก่อนเพื่อว่าเขาสิได้ขยับอีก บัดนี้เขาก็มามัดข้างทางนี้พี่น้องบัดนี้ มัดข้างทางนี้ มัดไว้ คือเสียงรถแม่แป้งมา น่าสิแม่นกลางคืนบ่ค่อยมีรถ คนเที่ยวนำทง หรือบ่แม่น แม่นบ่แม่นก็สร้างเรายามใดเรามาก็มายามนั่นล่ะ อ้าว มัดแล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับผม พระจันทร์ยิ้ม ยิ้มงามบ่ <laughs> พระจันทร์ยิ้มงามงามพี่น้อง <laughs> พระจันทร์ยิ้มบัดนี้เขาก็มาวัดช่วงนี้ครับผม มาวัดเบิง จากอันนี้ ปลายสุดของเกิ่งล่างมาหาปลายสุดของเกิ่งบนมันซ้ำกันบ่ ถ้าซ้ำกันก็แปลว่าทางนี้มันเสมอกัน ถ้าบ่ทันได้ถ้าบ่ทันซ้ำเขาก็ขยับเอาอีก นั่นขยับอีกนิดหน่อย โอเค ได้แล้วพี่น้องได้แล้วมัดเลยบาดนี้ พวกใส่กบก็หลายหลาย แห้งมือได้ฝนตกนี่แห้งมาดูฝนเศร้า กบกำลังสิขึ้นมาน้องง่อยน้ำมาสร้างมันก็มาอีกแล้ว มากบกระลบลง กบกระโหลกปั๊บลงไป บาดนี้บอนโดน กำลังสิพ่อบ่ขึ้นมานั่งเทิงหนทางมันก็มาอีกแล้วมอเตอร์ไซค์ กบกระโหลกลงไปอีกเอาอยู่บ่ปานนี้จนกบโหนหวย ผมเป็นกบหนูว่าสีดาอยู่ดอกคือมายังกระดอกกระเดือดเถอะวะ กูสิขึ้นไปง่อยก็บ่ได้ง่อยเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา <laughs> บ้านพี่น้องเป็นคือบ้านพ่อใหญ่ชายบ่ <laughs> แต่อยากหัว เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา มานี่ บาดนี้เฮาก็มาเอา ความกว้างของอันของหัวมันนี่ครับผม ความกว้างของหัว คือความกว้างของหัวคือที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ นี่ที่ให้มันกว้างซ้ำกันกับ ความกว้างของโตเกิ้งนี่ครับผมนี่ ไฟซ้ายกับตัดไม้วัดละละนี่ได้ซ้ำนี่ ทำไม้ตัวนี้ครับผม บัดที่นี้เขาก็ขึ้นมาทาบใส่ตัวนี้ กาอย่างเดียววิศวกา ครับพี่น้องผมบาทนี้เขาก็มัดหัวเลยบาทนี้ เสือกมัดหัวนี่ก็ใส่เสือกที่มิน เสือก2 มิลนี่แหละครับพี่น้อง มันจังบ่ขาดง่าย อย่าลืมว่าส่วนบนนี่กระแทกเด่น เวลาบาวลงนี่พับโหลดเสือกบ่หนาบ่อันนี้ ขาดกระจุย มัดให้แน่นมัดให้แน่น เดี๋ยวเนี่ยโคตรตัดออกก่อน บัดนี้เรากระจ้องขึ้นมาเลยพี่น้อง นี่อันนี้ใส่ให้นี่บากหัวมันจักหน่อยจักหน่อย เพื่อลอกเสือก บ่มีบาเสือกมันบ่อยู่ อย่าเฮ็ดหัวแหลมเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดบาหัวแหลมเลยบ่ดี เวลาลงแห้งมันสักลงเลย แต่ถืองัวถือคนนี่ก็ หูหลัวหัวหลู เรียบร้อย บัดนี้ก็มัดกันเลยบาดนี้ ขึ้นมาจับไว้ ชึบ หนึ่งรอบ จองลงมา มาดีๆ แน่นๆ อย่าให้คลาดเคลื่อน พอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว บัดจั่งไปหากันกาวฮ้อนมาหยอดมาทา ครับพี่น้องผม ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยครับผม สำหรับการมัดโครงว่าววงเดือน ขนาดเมตร 60 ของพ่อใหญ่ชาย พร้อมแนะนำวิธีการมัดอัตราส่วนของมันอย่างละเอียดละครับผม ถ้าพี่น้องเฮ็ดตามนี่บ่รับรองว่าขึ้นครับผม แต่ว่าต้องเหลาปีกดีๆ งามๆ เด้อพี่น้อง ดั้งก็ต้องดั้งซื่อๆ ห้ามดั้งคด ถ้าบ่าวดั้งคดนี่บ่ จั่งใดก็บ่ขึ้นครับผม ถ้าได้แบบละเอียดจั่งซี้บ่ อยู่บ่ได้พี่น้อง จวดอย่างเดียว <laughs> ครับผม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ การติดตามครับผม ที่มาเบิ่งพ่อใหญ่ชายเนาะครับเนาะ ที่มาให้กำลังใจกันครับผม ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำแหน่เด้อครับเด้อ คลิปหน้าจั่งสิพาพี่พาน้องมาติดมาตาบมันบาดนี้ ถ้าลมหนาวอยู่พี่น้อง ลมหนาวมากก็สิพาจวดพาแล่นล่ะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ